ชื่อเหรอ แล้วนอนนอนอยู่นี่กี่วันแล้ว
เมื่อเช้าเห็นเขานอนตรงนี้ไหม เมื่อเช้าเห็นเขานอนตรงนี้ไหม เมื่อเช้าไม่ได้ผ่าน
ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้
ถามได้ลืมตาแค่นั้น
รอยงอมานานแล้วมันยึดเนี่ย
ใช่แต่ว่าที่ศีรษะนี่มีแผล
เข้าไป
อะไรสักอย่าง
คือเอาง่ายนะพี่บอย
เออพยายามแล้วได้เอาหน่อยดิหน่อยดิ
ผม
ยางงอเนี่ยเหยียดไว้เหยียดไว้
ตรงเนี้ยแต่ก่อนผมมาจอดเล่นไฮโลกันแค่พอละ
สองสอง
เออเขาเขาเขาชักอ่ะ
ถ้าเหยียดออกมาจะเป็นเงี้ยกระตุกกระตุก ขาเขาจะเขาจะติดพับอย่างเดียวเลย พี่ พี่
เมื่อกี้
จับมือผมเนี่ย จับมือผมเนี่ย
กำมือ
กำไว้
กำมือหน่อยพี่กำมือ
กำได้ไหมกำได้ไหมกำ
มีแรงไหม
รู้ว่ากำแต่ไม่มีแรงกำไม่ได้ แขนได้ยึดหมดอ่ะเนี่ยแขนได้ยึดหมดขาก็ยึดหมด
ให้พี่เจไปรอตรงนี้คุณนะครับ รถไปไหนแล้วบอกเรามาเรามามาเดี๋ยวผมพาไป แต่นิดเดียวนะนิดเดียว อ่อนแรงอ่ะเหมือนอ่อนแรงกับมือ
ก่อนก่อนหน้านั้นเขา
เบี้ยวแล้วนะ
ปากเบี้ยวด้วยนะ
ปากเบี้ยวแล้วปากฝั่งนี้
ปากเบี้ยวแล้วหน้าโต๊ะโต๊ะก็
จ้ะจ้ะ
แกกำตลอด
ไงสโต๊ะเปล่าเนี่ย
ใช่สโต๊กเนี่ยเดี๋ยว
แล้วแขน
คนเดินผ่านไปผ่านมาคงคิดว่าแกเมาอ่ะเลยไม่มีใครช่วยไง
คิดว่าแกเมาแล้วแต่หนูคิดว่าแกเป็นคนเร่ร่อนนั่นแหละแต่เราไม่รู้จะไปแจ้งใคร
พี่ ชื่ออะไรอะครับพี่
เราคุยคุยไม่ได้คุยไม่ได้
พี่พอรู้เรื่องไหมพี่พอได้ยินพวกผมไหมอ่ะ
เขาได้ยินได้ยินก็รู้ทุกอย่างแต่ว่าพูดไม่ได้
ค่ะศุกร์ตอนเช้า
ครับ
ศุกร์เช้าแล้วเย็นกลับมาก็ยังเห็นแกอยู่เหมือนเดิมก็เลยถ่ายรูปแล้วก็แท็กไปหา มูลนิธิกระจกเงาในทวิตเตอร์
อ๋อแล้วเขามีตอบรับอะไรไหม
ก็ยังไม่มีอะไรกลับมาก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีใครมาช่วยไหม
ก็คือตั้งแต่วันศุกร์วันนี้วันจันทร์ก็เป็นเวลาสี่วันแล้วเนาะ
ก็วันนี้ก็ยังเห็น
ใช่เนี่ยแกก็นอนอยู่ตรงเนี้ยสี่วันแล้วเนี่ย
ใช่
อ่ะพ่อพ่อเดี๋ยวทำรักเดี๋ยวทำรักวางก่อนวางก่อน
ค่อยๆคืน
ทีละน้อยๆพี่เดี๋ยวก่อน
หิว หิวจัดละสี่วันแล้วอ่ะ
หิวไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่หรอกผมผมยังคิดว่าเป็นคนเมาเลยดีนะเอะใจแล้วลงมาดูไงเรารถตู้อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวจะลองประคองดูเนาะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่เปผมเลยก็ได้พี่
เหรอ
แกกินไปยังไม่หมดเนาะ
พอได้ไหม มีแรงจับไหมมีแรงจับไหมมีแรงกำไหม ฝั่งนี้มีแรง
ไม่ใช่ไม่ให้มือซ้ายมือซ้ายก่อนมือซ้าย
แปดขอพิกัดจุดชัดเจนอีกครั้งว่าจุดไหน
มือซ้ายยกมายกมา
มากลับรถไม้ดัดเลยพี่ถ้ามาจากเลียบบึงกลับรถไม้ดัด แล้วก็มันจะมีทางลงมาในส่วนของ รถไฟฟ้าเปลี่ยนพื้นที่ของรถไฟฟ้า
กำไม่ได้เนาะ
ถ้ามาเรียบบึง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรับเปลี่ยนถ้ามาถึงเลียบบึงเดี๋ยวจะไปรับ
ย้อนดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวช่วงครอบครัวอาสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ